เขาบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยครับผมเกิดมาก็ใช้ชีวิตใช้ชีวิตก็ทำงานทำงานเพื่อหาเงินหาเงินเพื่อหาอะไรกินประทังชีวิตแบบนี้ไปวันๆจนกว่าจะตาย ร้อน แล้วคำถามที่ตามมาก็คือทำไมอิสลามหรือว่ามุสลิมเนี่ยเวลาที่เขาตายไปแล้วเขาถึงไม่ต้องกินไม่ต้องพึ่งพาใครทำบุญไปให้แล้วถ้าเป็นเราอ่ะเราจะทำบุญไปให้เขาจะได้รับหรือเปล่า
อินโทรโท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 อินโทรแควกแควก
พลาดไปนิดนึงก่อนจะไปฟังคำตอบก็ต้องไปฟังคำถามก่อนสิอ่ะสำหรับคำถามนี้นะครับผมได้มาจากพี่น้องต่างศาสนานะน้องเขาถามว่าสวัสดีค่ะบังทำไมตักบาตรไปไม่ถึงมุสลิมคือมีเพื่อนที่เป็นอิสลามเสียชีวิตเลยว่าจะตักบาตรทำบุญไปให้แต่เพื่อนอีกคนที่เป็นพุทธด้วยกันบอกว่าไปไม่ถึงมุสลิมหรอกไม่ต้องตักบาตรก็ได้อยากรู้ว่าทำไมอิสลามถึงไม่ต้องตักบาตรไปให้แล้วเขาไม่หิวหรอแล้วตักไปไม่ได้หรอถ้าตักไปแล้วเขาจะบาปไหมสำหรับคำถามที่น้องเขาถามมาเนี่ยถ้าจะให้เปรียบตรงๆหรือว่าเปรียบง่ายๆเนี่ยมันก็จะเหมือนกับ firewall ทุกคนรู้จัก firewall ไหม firewall เนี่ยมันจะเป็นตัวกั้นกลางระหว่างฮาร์ดแวร์กับตัวซอฟต์แวร์หรือว่าจะเป็นตัวเว็บไซต์ตามความเชื่อของศาสนาอิสลามนะครับผมโลกเนี่ยที่เราอยู่กันเนี่ยเราเรียกโลกนี้ว่าโลกดุนยาแล้วก็จะมีโลกอีกโลกหนึ่งที่ถัดจากโลกดุนยานั่นก็คือโลกของอารัมบัสซัตโลกของอารัมบัสซัตก็คือโลกที่อยู่ในหลุมฝังศพซึ่งในส่วนนี้แหละการที่คนเราหิวหรือว่าการที่มนุษย์เราหิวเนี่ยเนื่องจากว่าร่างกายเนี่ยต้องการพลังงานเลยเกิดความรู้สึกหิวขึ้นมาจึงจะต้องหาอะไรกินเมื่อร่างกายของเราตายไปแล้วไม่ต้องการที่จะใช้พลังงานแล้วร่างกายเน่าเปื่อยเสียหายไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็คือจะหยุดทำงานเราก็จะไม่ต้องกินฉะนั้นแล้วสำหรับศาสนาอิสลามก็เหมือนกันครับผมเมื่อคนที่เขาตายไปแล้วลงหลุมฝังศพไปแล้วและเขาไปอยู่ในโลกของอาหรับบัสซัตแล้วเขาจะเหมือนกับว่าถูกตัดขาดออกจากโลกใบนี้เหมือนแบบว่าโลกเนี่ยคือคอมพิวเตอร์และอาหรับบัสซัตเนี่ยคือเว็บไซต์ไอ้ตรงกั้นกลางเนี่ยมันก็คือ firewall เวลาที่แบบว่าเราจะทำบุญไปให้หรือว่าจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลจะให้ข้าวให้น้ำหรือว่าให้อาหารเนี่ยไอ้ของพวกนั้นเนี่ยเวลามันส่งมาปุ๊บมันก็จะถูก firewall เนี่ยบล็อกไว้ไม่ให้ผ่านเข้าไปเพราะฉะนั้นของพวกเนี่ยมันจะไม่ไปถึงบรรดามุสลิมเพราะว่าบรรดามุสลิมเมื่อตายไปแล้วเขาไม่มีความหิวไม่มีความโหยกันแล้วสิ่งเดียวที่จะผ่าน firewall เข้าไปได้นั่นก็คือดูอาที่ดีแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ไม่ได้รับการการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะว่าทุกครั้งเนี่ยที่มีการขอดูอาไม่ว่าจะเป็นจากคนธรรมดาจากเพื่อนจากฝูงหรือว่าจากลูกที่ซอและเนี่ยอัลเลาะห์จะตอบรับดูอา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับศาสนาอิสลามนั้นเนี่ยจะเป็นศาสนาที่เน้นย้ำให้ทำความดีเมื่อยังหายใจอยู่ไม่ใช่ทำความดีต่อกันเมื่อตายไปแล้วและอีกประเด็นก็คือบรรดามายะที่เขาอยู่ในโลกของหลุมฝังศพหรือว่าโลกในอาหรับบัสซัตเนี่ยเขาก็จะได้รับการตอบแทนในแบบฉบับที่อาจะเรียกว่าเป็นการ preview ก็ว่าได้นะจะเป็นการ preview ให้ดูก่อนถ้าสมมุติว่าเขานั้นน่ะเป็นคนที่ดีมีอีหม่านมีความดีมาลาอิกะมาสอบสวนเขาแล้วเขาสามารถตอบคำถามได้กูโบของเขาก็จะขยายออกและเมื่อถึงตอนนั้นถ้าเขาคิดถึงตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่อุ้ยอยากกินสเต็กว่ะ อยากกินกุ้ง ล็อบสเตอร์ อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะขอดุอาต่ออัลลอฮ์เองหากอัลลอฮ์ทรงประสงค์อัลลอฮ์ก็จะทรงประทานให้เขาเองเขาไม่จำเป็นที่จะต้องมาพึ่งพาเราหรือว่าอาหารจากโลกมนุษย์อีกต่อไปหรือถ้าหากว่ามายัดนั้นศพนั้นหรือว่าคนคนนั้นนะครับเป็นคนชั่วเขาคงจะไม่มีเวลาขอเวลานอกไปกินข้าวสมมุติโดนมาลาอิกะตีหัวอยู่ปึ้งแป๊บนึงครับมาลาอิกะแป๊บนึงผมขอดื่มน้ำก่อนคอแห้งแบบนี้ได้ไหมแบบนี้ไม่ได้หรือตีหัวอยู่ปึ้งแป๊บนึงครับขอกินสปาเกตตี้ให้หมดก่อนได้เหรอแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับบรรดามุสลิมที่เขาเสียชีวิตไปแล้วแล้วเขาไปอยู่ในโลกของอาหรัมบัสซัตแล้วเนี่ยเขาไม่จำเป็นที่จะต้องพึ่งพาข้าวปลาอาหารจากโลกมนุษย์อีกต่อไปอันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมมุสลิมตายถึงไม่ต้องทำบุญไปให้อะไรประมาณนี้ส่วนคำถามต่อมาก็คือตักบาตรได้ไหมถ้าอยากตักตักได้ไหมตักได้ถ้าคุณทำแล้วคุณสบายใจมันเป็นความเชื่อของคุณคุณก็ทำไปเถอะครับแล้วถามว่ามันจะบาปแก่เขาไหมไม่บาปครับผมท้ายที่สุดแล้วก่อนจากการสำหรับใครที่เป็นสายบุฟเฟ่ชอบปิ้งย่างอะไรแบบนี้เหมือนกับกระผมนะครับผมขอแนะนำปลั๊กตัวนี้เลยปลั๊กตัวนี้เนี่ยเป็นปลั๊กที่เรียกได้ว่าได้รับการออกแบบมาสำหรับหม้อชาบูโดยเฉพาะดูปริมาณไฟปริมาณวันนี้สุดยอดไม่ว่าจะฟิวหรือว่าสวิตช์เปิดปิดเนี่ยเรียกได้ว่าออกแบบมาสำหรับหม้อสุกี้โดยเฉพาะเลยและที่เหนือชั้นไปกว่านั้นนะครับผมก็คือด้านล่างตรงนี้ครับที่เป็นขาหนีบเราสามารถเอามันเนี่ยไปหนีบตามขอบโต๊ะหรือว่าตามอะไรพวกนี้ได้เลยครับผมมีความสะดวกมากก็อย่างเช่นเราอยากจะหนีบไว้กับขอบตู้แบบนี้นะครับผมเราก็สามารถใช้ได้และเราก็สามารถเอาปลั๊กอื่นเนี่ยมาเสียบปลั๊กพ่วงตรงนี้ได้เลยครับผมหรืออย่างจะเป็นตรงนี้ที่ผมใช้เป็นประจำนะครับผมก็จะหนีบเอาไว้แบบนี้อะจะได้ไม่ต้องเกะกะด้านล่างให้มันเดินเตะแล้วก็หัวขมำทิ่มเอาซิก้าปลั๊กพ่วงตัวนี้นะครับผมเป็นปลั๊กตัวเดียวแล้วก็ตัวแรกของประเทศไทยเลยนะครับผมที่ออกแบบมามีที่หนีบแบบนี้นะครับ